สวัสดีครับ ขอทักทายท่านครับ ผมเป็นฮินดู ผมชื่อสันติ และผมได้ดูวิดีโอของท่านผ่านทาง YouTube มานานแล้วครับ แม้ว่าผมจะเป็นฮินดู แต่ผมก็ให้ความเคารพต่อศาสนาอื่น ผมให้ความเคารพต่ออัลลอฮ์ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัด ผมเริ่มการศึกษาของผมเอ่อในวัยเด็กในโรงเรียนคาทอลิก ซึ่งผมถูกสอนเกี่ยวกับไบเบิล ศาสนาคริสต์และพระเยซูเป็นพระเจ้า และหลังจากนั้นในชั้นหกผมได้เรียนรู้ศาสนาของผม ในฐานะที่เกิดมาในครอบครัวฮินดู และในปัจจุบันนี้ผมมีเวลาที่จะให้ความสนใจกับศาสนาอื่นๆ โอเค มีสิ่งที่เหมือนกันระหว่างศาสนาทั้งหมด คำถามหลักของผมที่จะถามท่านด็อกเตอร์ก็คือ หลักๆ แล้วการศึกษาของผมคือวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับเภสัชกรรม ปัจจุบันนี้ผมเป็นที่มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน ในปัจจุบันนี้สิ่งที่ผมเห็นในสังคมก็คือ มีหลายศาสนาเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ถ้ามนุษย์เหมือนกัน ถ้าอวัยวะมนุษย์เหมือนกัน ถ้าระบบของร่างกายมนุษย์เหมือนกัน การเต้นของหัวใจ การไหลเวียนของเลือด เลือดเหมือนกัน หูเหมือนกัน จมูกเหมือนกัน ถ้าทุกอย่างเหมือนกันแล้ว ผู้สร้างก็จะต้องเป็นผู้เดียวกัน อำนาจอันสูงสุดจะต้องเป็นอำนาจเดียวกัน ดังนั้นแล้วถ้าอำนาจอันสูงสุดเป็นอำนาจเดียวกัน ทำไมจึงมีศาสนามากมาย เกิดขึ้นในโลกในปัจจุบันนี้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตจากวันนี้ไป เพราะว่าถ้าผมไปอ่านดูในหนังสือทางประวัติศาสตร์ในทางทฤษฎีแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นพันๆปี เกิดศาสนาฮินดูขึ้นมา จากนั้นพระเยซูเจ้า เอ่อ ก็มีมา จากนั้นก็ศาสนทูตมูฮัมหมัด และในวันนี้ ในสิ่งที่ผมได้เห็น มีหลายศาสนามากและทุกศาสนาก็มีข้อดีและข้อเสียของตัวเอง ดังนั้นแล้วในฐานะที่เป็นมนุษย์ ผมสับสน ผมเป็นฮินดู ผมควรที่จะเคารพศาสนาของผม ผมก็ควรที่จะเคารพศาสนาอื่นๆ เช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วอะไรกันคือความจริงสุดท้าย และจะเกิดอะไรขึ้นในอีกหลายศตวรรษที่จะมีมาในอนาคตครับ พี่ชายได้ถามคำถามที่ดีมากครับ ที่ว่ามีหลายศาสนาที่แตกต่างกันไป มากกว่า สี่พัน ปีที่แล้วสำหรับศาสนาฮินดู และพระเยซูขอความสันติจงมีแด่ท่านมาเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วสำหรับศาสนาคริสต์จากนั้นก็ศาสนาทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่านมาเมื่อ พันสี่ร้อย ปีที่แล้ว บางอย่างก็เหมือนกัน บางอย่างก็ขัดแย้งกัน มีความสับสนอยู่เป็นอย่างมาก พระเจ้าผู้สร้างของเรามีหนึ่งเดียว ร่างกายของมนุษย์เหมือนกัน ผู้สร้างจึงต้องเหมือนกัน ดังนั้นทำไมจึงต้องมีความสับสนเช่นนี้ด้วย มันเป็นคำถามที่ดีมาก คำตอบมีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานในสุเราะห์อาลอิมรอนบทที่สามองค์การที่สิบเก้าซึ่งได้กล่าวว่า
إن الدين عند الله الإسلام.
แท้จริงศาสนาหน้าที่อัลลอฮ์นั้น คืออันอิสลาม นั่นก็คือความสันติที่ได้มาด้วยกับการที่คุณยอมจำนนต่อเจตนารมณ์ของพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรให้ศาสนามาเพียงศาสนาเดียวกับมนุษย์ อย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรส่งศาสนามาเพียงศาสนาเดียว แต่พระองค์ได้ส่งศาสนทูตมามากมาย เมื่อพระองค์ได้ส่งศาสนทูตมา ซึ่งเป็นผู้ได้รับสาร เมื่อเวลาผ่านไป สารนั้นก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลง จากนั้นก็มีศาสนทูตคนใหม่มา โดยที่เขาได้นำสารใหม่มา และผู้คนก็ได้เปลี่ยนแปลงมันอีก และก็ได้มีศาสนทูตคนใหม่มาอีก สิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายปี ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ทว่าศาสนทูตทั้งหมดได้นำคำสอนมา โดยที่คำสอนหลักๆนั้นเหมือนกัน พระผู้เป็นเจ้า สารฉบับสุดท้ายก็คือ คัมภีร์อัลกุรอาน แล้วคุณก็จะถามคำถามผมว่า ทำไมพระเจ้าได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว ทำไมพระองค์ไม่ทรงประทานคัมภีร์อัลกุรอานมาโดยตรงแต่แรกเลย ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมาแต่แรกเลย จะได้ไม่มีความสับสน คุณรู้มาลูกชายของผม เขาจะเป็นแพทย์ เขาจึงบอกผมว่า พ่อครับ อับบา ทำไมพ่อต้องส่งผมไปเรียนเตรียมอนุบาล จากนั้นก็อนุบาลต้นอนุบาลปลายชั้นหนึ่ง ทำไมต้องให้ผมเข้าโรงเรียนด้วย ให้ผมเข้าวิทยาลัยการแพทย์โดยตรงไปเลยสิ ผมบอกว่าลูกครับ ถ้าลูกต้องการจะเป็นแพทย์ ลูกต้องไปเรียนเตรียมอนุบาล จากนั้นก็อนุบาล ประถม มัธยม วิทยาลัยการแพทย์ จากนั้นลูกก็จะเป็นแพทย์ได้ ลูกไม่สามารถจะเข้าวิทยาลัยการแพทย์ได้โดยตรงเลย เพราะลูกจะไม่เข้าใจ ดังนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้สร้างของเรา พระองค์ทรงรู้ดียิ่งว่า มนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะเข้าใจ สารอันสมบูรณ์แบบของคัมภีร์อัลกุรอาน ถ้ามันได้ถูกประทานมาก่อนหน้านั้น หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรผู้สร้างของเรา พระองค์ทรงรู้ว่าเวลานี้ เวลาได้มาถึงแล้ว ที่มนุษย์จะสามารถเข้าใจสารนั้นได้ ดังนั้นแล้ว นี่คือเหตุผลที่ว่าก่อนหน้านี้ พระองค์ได้ทรงประทานสารมา ซึ่งมีอยู่แต่ยังไม่สมบูรณ์แบบเพราะมนุษย์ไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจมันได้ ไม่สามารถรับรู้มันได้ ในขณะที่สารได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป พระองค์ก็ได้ส่งสารใหม่มา และศาสนทูตท่านใหม่มา นั่นคือเหตุผลที่ว่าสารทั้งหมดที่มาก่อนหน้าคัมภีร์อัลกุรอาน สารเหล่านั้นได้ถูกมีให้เฉพาะกลุ่มคนหนึ่งหนึ่ง และมีให้ถูกปฏิบัติตามเฉพาะช่วงเวลาหนึ่งปีเท่านั้น ศาสนทูตทั้งหมดที่มีมาก่อนหน้าศาสนทูตท่านสุดท้าย นั่นคือศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ถูกส่งมาให้กับกลุ่มคนหนึ่งเป็นการเฉพาะเพียงเท่านั้น และได้ถูกให้ปฏิบัติตามจนกระทั่งศาสนทูตคนใหม่จะมา พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเกรียงไกร พระองค์ทรงรู้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว คือเวลาที่มนุษย์สามารถที่จะเข้าใจสารฉบับสุดท้ายนั่นคือคัมภีร์อัลกุรอาน พระองค์จึงได้ประทานมันลงมา และพระองค์ก็ได้ส่งศาสนทูตท่านสุดท้ายมา นั่นคือศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน เนื่องจากว่าคัมภีร์อัลกุรอานคือสารฉบับสุดท้าย มันจึงไม่ได้ถูกมีมาเพื่อให้กับมุสลิมหรือชาวอาหรับเพียงเท่านั้น มันไม่ได้ถูกมีมาให้สำหรับกลุ่มคนใดเป็นการเฉพาะเพียงเท่านั้น แต่ถ้าว่ามันมีมาให้กับมวลมนุษยชาติทั้งมวล สารทั้งหมดที่มีมาก่อนหน้านั้น ได้ถูกมีให้เฉพาะกลุ่มคนหนึ่งหนึ่งและสารเหล่านั้นมีให้ถูกปฏิบัติตามเฉพาะช่วงเวลาหนึ่งเพียงเท่านั้น เพราะว่าศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน คือศาสนทูตท่านสุดท้าย ท่านจึงไม่ได้ถูกมีมาเพื่อให้มุสลิมหรือชาวอาหรับเพียงเท่านั้น แต่ทว่าท่านได้ถูกส่งมาให้กับมนุษยชาติทั้งมวล แต่ทว่าในวันนี้ คุณถามผมว่าทำไมจึงมีศาสนาที่แตกต่างกัน ผู้สร้างของเราส่งศาสนามาเพียงศาสนาเดียวเท่านั้น แต่มนุษย์เราเปลี่ยนแปลงมันอยู่โดยตลอด แต่แม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ตาม ผมมีสูตร ผมมีสูตรที่จะไม่ทำให้ใครคนใดรู้สึกเจ็บปวด ผมจะบอกให้คนทั้งหมดว่า อย่างน้อยให้เชื่อว่ามีคัมภีร์หนึ่งที่เป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นนั้นชาวฮินดูก็จะไม่รังเกียจที่จะเห็นด้วยว่าคัมภีร์พระเวทเป็นคำพูดของพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ชาวคริสต์ก็จะกล่าวว่าผมไม่รังเกียจที่จะเชื่อว่าคัมภีร์ไบเบิลเป็นคำพูดของพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มุสลิมก็จะกล่าวว่าผมไม่รังเกียจที่จะเชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานเป็นคำพูดของพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นแล้วผมก็จะบอกพวกเขาว่าโอเคตอนนี้เรามายอมรับกันว่าจะปฏิบัติตามในสิ่งที่เหมือนกันของคัมภีร์ทั้งหมดเหล่านี้สิ่งที่แตกต่างกันเราจะถกกันในภายหลังเรายังไม่ต้องมาทะเลาะกันในสิ่งที่แตกต่างกันก่อนเรามายอมรับกันที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่เหมือนกันและอย่างน้อย เราจะมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เหมือนกันในคัมภีร์ทั้งหมดเหล่านี้ อย่างน้อยที่สุด สิ่งนี้เป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่แตกต่างกันอาจจะเป็นคำพูดของพระเจ้าหรืออาจจะไม่ได้เป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้านั่นเราสามารถที่จะมาถกกันในภายหลังได้เมื่อเราได้ทำการค้นคว้าวิจัยและผมในฐานะที่เป็นนักศึกษาศาสนาเปรียบเทียบผมได้ศึกษาคัมภีร์พระเวทอุปนิษัทพระควัตคีตาไบเบิลพันธสัญญาเก่าพันธสัญญาใหม่อัลกุรอาน เมื่อผมได้ทำการค้นคว้าวิจัยผมได้รู้ว่าคัมภีร์ทั้งหมดเหล่านี้ได้กล่าวว่าพระเจ้ามีองค์เดียว คัมภีร์ทั้งหมดเหล่านี้ได้กล่าวว่าพระเจ้าไม่มีภาพเหมือนรูปภาพภาพวาดรูปปั้นรูปเคารพ คัมภีร์ทั้งหมดเหล่านี้ได้กล่าวว่าพระเจ้าไม่กำเนิดและไม่ถูกกำเนิด คัมภีร์ทั้งหมดเหล่านี้ได้กล่าวว่าศาสนทูตท่านสุดท้ายที่จะมาคือมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน ผมได้อ้างอิงในการบรรยายรอบนี้หลายโองการจากคัมภีร์ฮินดูได้กล่าวว่าศาสนทูตมูฮัมหมัดคือศาสนทูตท่านสุดท้ายผมได้อ้างอิงจากคัมภีร์ไบเบิล ผมได้อ้างอิงจากคัมภีร์อัลกุรอาน ดังนั้นแล้วอย่างน้อยที่สุดเรามายอมรับในสิ่งที่เหมือนกัน ไบเบิล พระเวทกุรอานทั้งสามคัมภีร์นี้กล่าวว่าคุณจะต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์และผมก็ได้อ้างอิงในคำตอบของผมก่อนหน้านี้ทั้งสามคัมภีร์นี้กล่าวว่าคุณจะต้องไม่เล่นการพนันทั้งสามคัมภีร์นี้กล่าวว่าคุณจะต้องไม่กินหมูดังนั้นแล้วเรามายอมรับที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่เหมือนกันดังนั้นแล้วคุณจะต้องยอมรับว่ามีพระเจ้าองค์เดียวคุณจะต้องเชื่อว่าศาสนทูตมูฮัมหมัดคือศาสนทูตท่านสุดท้ายของพระเจ้าคุณจะต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์คุณจะต้องไม่กินหมูคุณจะต้องละหมาดจะต้องทำการสุญูดทั้งหมดเหล่านี้คือสิ่งที่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วผมขอถามคำถามว่าถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นฮินดู และคุณบอกว่าคุณให้เกียรติศาสนาอื่นๆดังนั้นแล้วผมขอถามคำถามหน่อยว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่ามีพระเจ้าองค์เดียว ตามคัมภีร์ผมก็เชื่อนะครับ คุณเชื่อหรือไม่ว่าการเคารพรูปปั้นรูปเคารพเป็นสิ่งที่ถูกห้าม นั่นคือเรื่องที่น่าสับสนครับ มันชัดเจนนะครับตามคัมภีร์ฮินดูยชุรเวทบทที่สามสิบสองโองการที่สองนาทัสยาปฏิมาอัสติพระเจ้านั้นทรงไม่มีปฏิมาไม่มีรูปภาพไม่มีภาพวาดไม่มีภาพเหมือนไม่มีรูปเคารพไม่มีรูปปั้น สิ่งเดียวกันนี้ถูกกล่าวไว้เช่นกันในชเวตาสวัตรัตอุปนิษัทบทที่สี่โองการที่สิบเก้านาตัสยาปฏิมาอัสติพระเจ้านั้นทรงไม่มีปฏิมาไม่มีรูปภาพไม่มีภาพวาดไม่มีภาพเหมือนไม่มีรูปเคารพไม่มีรูปปั้น สับสนอะไรกันครับพี่ชาย ผมหมายถึงว่า เอ่อ ตอนนี้ความรู้ของผมเหมือนเด็กทารกนะครับ ไม่ครับท่าน ถ้าความรู้ของคุณเหมือนกับเด็กทารก เมื่อคนที่มีความรู้ได้บอกกล่าว คุณก็ควรที่จะต้องเชื่อในสิ่งนั้น จริงครับ ถ้าเช่นนั้นแล้วทำไมคุณไม่เชื่อล่ะครับ อย่างที่ผมบอกไป ผมเคารพศาสนทูตมูฮัมหมัด ไม่ใช่เคารพครับ การเคารพนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง การปฏิบัติตามก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณเคารพใครคนใด คุณก็จะต้องปฏิบัติตามคำชี้แนะของเขา แต่ถ้าว่าคำถามจะเป็นในทิศทางเดียวกันกับสิ่งที่ผมได้ถามคุณไปว่า ถ้าผมเป็นฮินดู ถ้าผมเชื่อในศาสนาฮินดู แต่กระนั้นก็ตาม เมื่อผมได้ออกไปจากบ้านของผม ผมก็จะต้องตามเพื่อนร่วมงานของผม สมาชิกคนอื่นๆในสังคม มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นใช่ไหมสมมติว่าสมาชิกคนอื่นๆในสังคมเกิดอยากปล้นขโมยขึ้นมาหรอครับ ถ้ามนุษย์คนอื่นๆอยากจะปล้นขโมยขึ้นมาล่ะตัวคุณเองจะปล้นขโมยด้วยไหม พี่ชายครับ ถ้าเพื่อนของคุณเกิดอยากปล้นขโมยขึ้นมา คุณจะปล้นขโมยด้วยไหมครับ ตัวผมก็จะป้องกันตัวเองครับ คุณจะปล้นขโมยด้วยไหมครับ ปล้นหรือไม่ครับ ถ้าใครคนใดปล้นผม ไม่ครับไม่ครับ คุณบอกว่าคุณจะปฏิบัติตามมนุษย์คนอื่นๆสังคมอื่นๆ ถ้าเพื่อนคุณคนอื่นๆเกิดอยากปล้นขโมยคนอื่นขึ้นมา คุณเองจะปล้นขโมยด้วยหรือไม่ครับ คุณจะปล้นขโมยคนอื่นมา ผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะไปปล้นคนอื่นครับ ก็เพราะคุณรู้ไงครับว่าการปล้นขโมยเป็นสิ่งที่ผิด ดังนั้นแล้วคุณก็จะไม่ตามสังคมในเวลานั้น ปฏิบัติตามสังคมถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อย่าได้ปฏิบัติตามเมื่อมันเป็นสิ่งที่ผิด พระเจ้าได้ให้เนื้อสีเทากับคุณมานั่นคือสมอง ถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วถ้าเพื่อนฮินดูของคุณทำสิ่งที่ขัดกับพระเวท คุณจะปฏิบัติตามพระเวทหรือเพื่อนฮินดูของคุณ พวกเขาก็จะต้องตามสิ่งที่ได้ถูกระบุเอาไว้ในคัมภีร์ครับ ใช่แล้วไม่ต้องไปพูดถึงพวกเขา ผมถามเกี่ยวกับตัวคุณ ถ้าคัมภีร์ของคุณกล่าวว่าจะได้สักการะรูปปั้น คุณจะเคารพสักการะรูปปั้นหรือไม่ เช่นนั้นผมก็จะไม่ทำครับ ดังนั้นแล้วตอนนี้คุณเชื่อหรือยังว่าการเคารพสักการะรูปปั้นนั้นเป็นสิ่งที่ผิด ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าผมจะต้องศึกษาให้มากกว่านี้ ผมยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าคุณจะศึกษาเมื่อไหร่วันนี้หรือพรุ่งนี้ เมื่อไหร่ครับ ฮ่าบางทีอาจจะวันพรุ่งนี้ครับ โอเคครับดีแล้ว ผมได้อ้างอิงมากมายจากคัมภีร์ฮินดู เกี่ยวกับศาสนทูตมูฮัมหมัดขอความสันติจงมีแด่ท่าน คุณเชื่อหรือไม่ว่ามูฮัมหมัดคือศาสนทูตของพระเจ้า ใช่ครับผมเชื่อ ถ้าคุณเชื่อเช่นนั้นแล้วคุณไม่คิดหรือครับว่าคุณจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่าน ผมก็อาจจะต้องครับ ทำไมอาจจะล่ะครับ ถ้าคุณจะเชื่อเช่นนั้นคุณก็อาจจะ แต่ถ้าคุณจะจริงๆเช่นนั้นคุณก็จะต้องปฏิบัติตาม นี่คือภาษาอังกฤษยังไง ถ้าคุณบอกว่าบางทีเขาอาจจะเป็นศาสนทูตของพระเจ้า เช่นนั้นคุณก็อาจจะกล่าวว่าผมอาจจะปฏิบัติตามเขา แต่เมื่อคุณกล่าวว่าเขาเป็นศาสนทูตของพระเจ้าอย่างแน่นอน เช่นนั้นคุณก็จะต้องปฏิบัติตามเขาอย่างแน่นอนทำไมล่ะครับ ศาสนทูตของพระเจ้าจะหลอกลวงคุณนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมจะต้องเป็นมุสลิมเพื่อที่จะปฏิบัติตามศาสนทูตมูฮัมหมัด ไม่ครับไม่ครับ คุณจะต้องเป็นฮินดูที่ดีด้วยเช่นกัน คุณจะต้องเป็นฮินดูที่ดี และคริสต์ที่ดี เพื่อที่จะปฏิบัติตามมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าคุณไม่เป็นฮินดูที่ดี ถ้าคุณไม่เป็นคริสต์ที่ดี คุณก็จะไม่มีวันปฏิบัติตามศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งนี้ก็เพราะว่าคัมภีร์ฮินดูได้กล่าวไว้ว่า อันติมฤาษีกันกีอวตารคือมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คุณรู้ใช่ไหมว่าผมได้อ้างอิงแล้ว ถ้าคุณต้องการผมสามารถที่จะอ้างอิงได้อีกรอบ คุณต้องการจะให้ผมอ้างอิงอีกครั้งไหม เกี่ยวกับศาสนทูตมูฮัมหมัดในคัมภีร์ฮินดู ผมได้ฟังการอ้างอิงต่างๆที่คุณได้อ้างอิงมาแล้วครับ ผมจะต้องศึกษาสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับ ดีครับ ดังนั้นอินชาอัลลอฮ์ไปศึกษาวันนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ ผมจะให้โอกาสคุณเป็นคนแรก จากนั้นก็สตรีคนนั้น คุณสองคน ผมจะให้โอกาสก่อนเลย เช่นนั้นผมจึงจะเรียกคุณว่าคนที่ซื่อสัตย์ วันนี้ไปศึกษาดู Google ตรวจดูในเน็ต ผมได้อ้างอิงไปอย่างน้อยเป็นร้อย มีมากกว่าร้อยในการบรรยายของผม ถ้าคุณได้ดูคัมภีร์ฮินดูพูดถึงศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงพระเจ้าองค์เดียว พูดถึงห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามกินหมู ห้ามเล่นการพนัน สิ่งที่แตกต่างกันเราจะไปถกกันในภายหลัง แต่อย่างน้อยสิ่งที่เหมือนกัน คุณก็ควรที่จะต้องยอมรับมันก่อน ดังนั้นคุณพูดถึงการทำให้มนุษย์มารวมกันเป็นหนึ่ง ผมให้สูตรกับคุณไปที่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ผมไม่ได้บอกให้คุณปฏิบัติตามสิ่งที่ไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์ฮินดู ผมกำลังบอกให้คุณปฏิบัติตามสิ่งที่ได้ถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์ฮินดู และในอัลกุรอาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะเป็นฮินดูที่ดี คริสต์ที่ดี และแม้แต่ก็มาสู่อิสลาม อาจจะไม่ได้เป็นมุสลิมที่ดี แต่อย่างน้อยให้เข้ามาก่อน และคัมภีร์ของคุณเองได้บอกว่าคุณจะต้องปฏิบัติตามทางนำของศาสนทูตท่านสุดท้าย นั่นคือคุณจะต้องปฏิบัติตามอัลกุรอาน ดังนั้นแล้วถ้าคุณปฏิบัติตามอัลกุรอานอย่างถูกต้องแล้ว และคำกล่าวของศาสนทูตมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคุณก็จะเป็นมุสลิมที่ดี และผมจะรอว่าถ้าคุณได้กลับไปศึกษาวันนี้ พรุ่งนี้เราสามารถที่จะมาถกกัน อินชาอัลลอฮ์ขอบคุณมากครับดอกเตอร.